ผมขอเป็นวันจันทร์ได้ไหมครับท่านนายกผมจะได้เบิกเบิกตังค์
ไม่มันจะมันหยุดวันที่สี่วันเดียว คุณเอามาเคลียร์แล้วผมจะเซ็นให้นะผมก็ต้อง ตายหาแล้วถ้าคนคนศูนย์นายเขารู้ว่าท่านได้เท่าไหร่วะเพื่อสมความได้เท่าไหร่ที่ความมีเรื่องเรื่องเพื่อน อาเจียน นี่ผมไม่รู้จัก ผมจะให้ง่ายๆเฉยๆผมไม่ได้นั่นแล้วแต่จะให้
คือคือจริงๆใช่คือ
ลูกน้องแขนมาดึงเรื่องอีกมันมันเคลียร์อีกตั้งแต่วันที่แปดเดี๋ยวนี้ไม่เท่าไหร่ผมก็ไม่เซ็นแล้วผมจะเซ็นอยู่เนี่ยผมจะให้ตรวจสเปคใหม่ผมจะเอาตามหนังสือนายอำเภอเนี่ย
ครับ ครับ
ของมันไม่ได้วัสดุตามที่นั่นผมจะเอาแล้วผมเมื่อเมื่อจ่ายผมผมก็ต้องเอาแบบนี้นะ
คือคือ
ไงก็เป็นการอะไรที่นี่
ผมเข้ามาดูแลอยู่แล้วครับท่านนายกแต่เพียงแต่ว่า
ถ้างั้นผมจะต้องลูกน้องส่วนนั้นมาติดตามผมไม่เป็น คุณรู้แบบวัสดุที่คุณประกาศกับที่มาส่งมันอันเดียวกันไหม บอกได้คำเดียว
ตรงครับตรง
ที่โพลีโพลีอะไรของผมแต่ละคนไม่รู้เรื่อง
ครับ
ผมท้าเลยว่าไม่รู้เรื่องเป็นนับแต่ของให้เลยแต่เนื้อวัสดุที่ ตามที่สเปคเราซื้อน่ะมันรู้เรื่องไหมทีนี้
คือเรามีมกมีอะไรไหมครบอยู่แล้วฮะท่านนายกตัวนั้นนะครับ
เพราะในเรื่องนี้มันต้องโดน เป็นกระบวนการข้อสอบมาสังคมหมด
ครับ
ไม่ใช่นะ เมื่อวานเนี่ยคุณเดี๋ยวปปชเข้าร้องเรียนกันเรื่องนี่แหละเงิน พวกนี้เนี่ย อันนี้อาจจะโดนช้าหางแถวแต่ก็ต้องโดน
ครับ
ผมท้าเลยว่าโดนออกไปแล้วก็โดน ผมต้องโอ้โหตายตายตายดูข่าวแล้ว เกิดประชาธิปัตย์หรือภูมิใจไทยไม่เข้ามึงโดน ย้อนหลังเนี่ยปีต่อไปก็โดน คนมันเป็นปกตินี่
มันเป็นเงินอุดหนุนเฉพาะกิจนะฮะที่เราทำโครงการเข้าไปขอครับท่านนายก
อืม อืม คนกวาดกันอยู่นี่
ครับ
รถนี่ย้ายมาจากกรุงเทพมหานครโดนแกบอก เนี่ยแกเป็นเจ้าหน้าที่คนนั้นมาจากกรุงเทพมหานครโดนบอกมันพวกนี้เลย แต่ต้องเตือนผมไงบอกว่าเออ ใครมาได้ผมมาได้แล้ว ผมเป็นคนประชุมปรึกษากันแบ่งกันกับนายกโป่งเนี่ยว่าเราจะหาคนที่ไว้ใจได้มาร่วมกระบวนการ
ครับ
ที่เป็นแห่ง
ครับ
ผมโทรศัพท์เรียกกัน อบตมันรู้มันโวยไปถึงจังหวัดทำไงเอามันต้องหกสิบห้าหกสิบแห่งทำไมคุณมาแจกกันอยู่แค่นี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ใช่กระโดดเพราะโดนท้องถิ่นด้วยกันด้วย
ครับ
มันถามคุณคิดดูแล้วอ่านคิดหายเอาไปงานคุณไม่ชักมาจากได้บางแห่งที่ถอนตัวมาสองปี เนี่ยเอา ขอว่าปัญหา คุณเอามาแก้ผมผมจะแก้ว่าดำเนินการตามระเบียบตอนนั้นผมก็ มาเขียน อย่างไรผมเป็นลำอย่างแล้วคุณจะมาโดนสอบอีก
เอ่อท่านนายก คือคือที่ผมรบกวนท่านนายกคือหมายถึงว่าให้ส่งเอกสารไปที่จังหวัดนะครับ แล้วผมจะเข้ามาเคลียร์ให้นะครับ
เขาส่งอยู่แล้วแต่ก็ติดที่ผมยังเซ็นไม่เซ็นไม่ไม่เซ็น เขาส่งอยู่แล้ว หนักเลย
ตอนตอนนี้เหลือเอกสารตัวไหนครับที่ยังไม่ได้ลงนามครับ
ที่ผมเนี่ยนะอนุมัตินะ เรื่องเดียวกรรมการเสร็จแล้วเราไม่เซ็น ผมไม่อนุมัติของเขาก็ไม่ส่งไม่ได้เลย
โอเคเดี๋ยวนี้ผมผมขออนุญาตประสานกับทางบริษัทแป๊บนึงนะครับ
คุณเอามาให้ผมเนี่ยผมไม่เซ็นเลยผมก็นั่นเพราะว่าผมก็ไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมมาเขาก็ยื่นสี่ปีแล้ว ผมไม่เซ็น
ครับ
พากันเซ็นเอาเลยผมหมดตำแหน่งผมเซ็นผมไม่ได้เงินไม่เซ็นผมก็ไม่ได้เงินเรื่องเลยผมจะเซ็นผมจะเอาผมรู้ข่าวอยู่ เออเขาก็ไม่เซ็นผมอยู่เรื่องคุณอนุมัติไปวันสุดท้ายที่คุณหมดตำแหน่งยิ่งหนักไปอีก
ผมดูแลอยู่แล้วท่านนายกไง
เรื่องอะไรผมมันรู้ตัว เซ็นก็ไม่ได้เงินไม่เซ็นก็ไม่ได้เงินผมไม่เซ็นไม่ดีกว่าเลย
ครับ
ไม่เสี่ยงด้วย อ้าวคุณตรวจมาก็เรื่องของคุณนะ
ครับ
ผมไม่เห็นด้วยกรรมการก็ได้
ครับ
ใช่ไหมล่ะ กรรมการร้อยคนแล้วผมนายกไม่เห็นด้วยผมก็จะเป็นอะไรไป
ครับ
ตั้งใหม่ก็ได้กรรมการไม่เห็น
อ่า
นั่นเลย เรื่องอะไรผมที่ไปเซ็น เพราะฉะนั้นผมก็โดนอยู่แล้วนะ โดนก็ต้องเออมันก็มีความเสี่ยงพอได้ วิ่งเจ้าวิ่งนายหน่อยคุณน่าจะรู้ถ้ามีเรื่องขึ้นมันของเขาผู้ว่าเราผู้ว่า
ครับ
ไม่ใช่
ครับ
ว่าน้องไม่เข้าถึงจุดนี้คุณโดนทุกเรื่องอะไรผมบอกก่อน ของขวัญของขวัญปีใหม่มือมือนี่คุณเอาเงินไหนไปซื้อพันพันหนึ่งพันห้า
ครับ
เราผู้ว่าสองคนนายอำเภอสี่แล้วผู้ว่าหนึ่งอย่างว่าคุณก็มีเงินหกพันสิบพันบาทแล้ว
ถ้าถ้าผมเคลียร์ให้นายกวันนี้ก็คือสามารถลงนามได้วันนี้เลยใช่ไหมครับ
ได้ทันทีเลยผมบอกเขามาเป็นเลยคุณออกมาให้ผมหนึ่งนะผมจะลงไป
แล้วแล้วเรื่องค่าปรับนะครับท่านนายกจะดำเนินการยังไง
ทางโน้นเขาจัดการ เขาจะลดให้คุณคุณคุยกับเขาเอง
ครับ
จังหวัดเขาก็จะนั่นเขาเองเขาจะบอกให้ปรับเท่าไหร่อยู่ที่จังหวัด เขาจะรู้เรื่อง ไม่ใช่ว่าเราไปคำนวณเขาไปมาอะไรของเขาอีก มันมีหลายที่ ขาดมาลักษณะนี้ของสวเหมือนกัน เราเบิกไป จังหวัดว่าถูกต้อง เราต้องเอามาตรวจไม่ถูกเรียกเป็นแสนกว่าบาทเงินล้านเจ็ด
ครับ
จังหวัดเราถูก
ที่ที่นี่มีตู้เอทีเอ็มไหมครับนายก
ไม่มี
เอ่อ
คุณไปมาเลยผมเซ็นให้ คุณก็เอามาเลย ผมก็ดูปีปีใหม่เมื่อวานอยู่กี่วัน
<laughs>
เงินเดือนผมสามหมื่นไม่เหลืออื่น
เก่า
ค่าเหล้าขาวคุณดูเตี๋ยวคุณบอลคุณลองไปเป็นนายกอีก
โอ้โหมีบางอาจครับนายก <laughs> มีบางอาจครับในส่วนนั้น
นี่มาหาพ่อค้าที่เขาให้เขาไม่สนใจเรื่องอะไรเลยผมค้าอย่างเดียว
เก่า
ผมเห็นว่าถ้าผมเป็นพ่อผมก็เจ๊ยังไงผมมากินไปเป็นเกี่ยวกับรถลาเกี่ยวกับรถสอบเกี่ยวกับเราลูกน้อง ก็เลยเป็นพนักงานแบงค์ยี่สิบปีอยู่แบงค์เทพ
ครับ
ผมไม่น่าเลยเรียกมาเป็นเลยผมดูไปนี่
อืม <laughs> เล่นต่ออีกสมัยหนึ่งนายก
ผมไม่เคยเรียกร้องแรงคุณนะผมนะคุณคุณจะเป็นอะไรคุณต้อง
ครับครับ ครับผม
คุณคุณหาผมโง่มึงไม่มาเอาก่อนโอ้ ไปดูหน้าของคุณพอแล้วพอเอาไปมาข่าวดังขึ้นดังขึ้นหาที่หายมันจะลากกูลงไปด้วย เรื่องอะไรผมเป็นผมเกิดมันก็ไม่ได้ ลูกน้องสวนลูกน้องแค่เจ็บยื่นทำที่แปด
ครับ
ไม่ได้แล้วนะ
โอ้ผมก็คือตอนแรกผมก็ไม่ทราบ ปัญหาที่นี่ครับผมก็เลยยังไม่ได้เข้ามา
ติดเรื่องไว้จนที่ไหนมันยื่นผม ติดไปแล้วสามสิบวัน อีกอีกวันตั้งแต่วันที่แปดจนถึงวันที่ยี่สิบ
สงสัยการนายกหมดวาระก่อนมั้งผมทำ
เออ เขาจะทำนะ มันจะเล่นกันอย่างนั้นผมก็ไม่แทงก่อนที่หมดเรื่องหมดผมจะแทงก่อนนะให้มันเบิกความสดไม่ค่อยมันจ่ายผม ไม่ขายใบที่ผมแทงนะ ไปแจ้งสตงไปก่อน เมื่อกูไม่ได้มึงก็มึงไม่ได้
ถ้างั้นนายกจะ เอาเอาแบบนี้ผมเชียร์นายกได้ไม่มีปัญหา แต่ผมรบกวนว่า ขอเป็นเอกสารลงนามวันนี้นะฮะ
อ่าคุณมาจ่ายผมจะให้คุณเรียกนำมาเลยผมจะเซ็นให้มันมาจากอเมริกาตามเนี่ยผมจะแทงมาเลยน้องมาส่งเลยครับ
โอเค งั้นผมเดี๋ยวผมประสานบริษัทแป๊บนึงแล้วก็ อาจจะ
น้อยผมก็มีเงินไปให้ให้เคยไว้บ้าง
เดี๋ยวผมจะ โอเคได้
เพราะมีเรื่องบางหลายเรื่องที่ขนาดนั้นเคยช่วยเหลือตรงเยอะแยะเลย
ผมผมเข้าใจผม ผมเข้าใจครับ อ่าเอาอย่างนี้
คุณไม่ได้การเมืองคุณจะรู้อย่างนี้คุณแต่ผู้ว่าเอาแพงคุณเข้าคนไม่ได้คุณไม่ทำให้งบประมาณหรอก
ครับ ครับ
ท้องถิ่นจังหวัดวิทยาลัยเขาก็บอกว่าว่าว่าเราคุณไม่เสียเขาเขาเอาเงินมาจากไหน เอาเขาลองเขาสินายกในเรื่องนี้นะผมก็จะนโยบายนี้นะนำเรื่องมา ถ้าเราเสนอเขาก็ได้งบเยอะ
ครับ
เขาไม่บอกหรอก นายกกันนอกกันนอกเขาจะไปบอกอะไร งบผมนี้ผมนี้ได้ขอยังไง เราก็ต้องไปให้เขา
ครับ
เป็นนายเรา
อ่า
เนี่ยเขารู้อยู่แล้วเนี่ยว่าเงินอย่างนี้นายกอะไร นะโดยรับตามนะพวกเด็กพวกว่ามึงรับขับผ่านเขาไม่ได้เกิดเลย
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมประสานบริษัทแล้วก็เดี๋ยวไงผมจะเข้าไปกดตังค์ครับ
มาเดี๋ยวผมจะเซ็นให้
ขอบคุณครับไหนผมเข้าเข้ามา